สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ได้เปิดโผนักกีฬาทีมวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย ลุยศึกซีเกมที่กัมพูชา โดยต่อยอดนักวิ่งหน้าใหม่จากศึกกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก ทางสมาคมกรีฑาได้เผยทีมลมกรดหนุ่มทีมชาติไทย ชุดเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรชาย โดยมีการปรับทัพจากชุดเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นการต่อยอดนำนักวิ่งจากชุดที่เดินทางไปแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศโคลอมเบียมาแข่งในซีเกมที่กัมพูชา ซึ่งชุดที่แล้วทีม 4x100 เมตรชาย ชุดเหรียญทองซีเกมที่เวียดนาม ประกอบด้วย สิริพลพันแพร ชยุทธคงประสิทธิ์ สรอาจดาบบัง และบิวภูริพลบุญสอน วิ่งทำลายสถิติซีเกมด้วยเวลา 38.58 วินาที พร้อมคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จในครั้งนั้น และนักวิ่งสายเลือดใหม่ ที่ลงแข่งขันในศึกซีเกมครั้งต่อไป จะเป็นนักวิ่งจากชุดกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปี ชิงแชมป์โลก 2022 นำทีมโดย บิวภูริพลบุญสอน มะมูมะสาและ ก้องวัชพลถันทอง โอ๊ตธวัชชัยหิมเอียด และไฟเตอร์ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม โดยมีรุ่นพี่อย่างใบพันธ์เฉาก๊วย เป็นกำลังหลักอีกแรง สำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ ดาวรุ่งทีมสปรินเตอร์ TH เตรียมสู้ศึกซีเกม ซึ่งจะจัดในวันที่ 5-16 พฤษภาคม 2566 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา